สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เปิดสุขุสุคนเนาะค่ะ ทั้งอยู่ในและอยู่ทางต่างประเทศ ก็กลับมาพ้อกับเฮาสองคนอีกแล้วนะจ๊ะมื้อนี้ พี่น้อง เพิ่นว่าเห็ดเพาะออกก็ซั่นว่า <laughs> เฮาสองคนก็เลย มาเบิ่งเนาะจ้ะมื้อนี้มาไกลอยู่จ้ะ ระยะทางประมาณสามสิบกิโลเนาะ
แม่นเกือบสี่สิบโลละสวัสดีครับพี่น้องจักสิหมานบ่หมานมื้อเนี่ยไปเบิ่งสักก่อน
สาม มาไกลอยู่จ้ะพี่ละทาง บ้านหัวนาคำบ่อทองพี่ละเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นว่าเห็ดเพาะแต่อยู่ทางบ้านยังบ่ทันได้ออกนะจ้ะเพราะว่าเฮาก็เคลียร์เบิ่งอยู่ก็ยังบ่ทันได้เห็นนะพี่น้อง
แม่นอยู่ ฝนก็ตกบ่ดี
จ้ะก็ทางเพิ่นฝนตกดีให้พี่น้องเอ้ยน้ำเต็มอยู่ ซุ่มซื่นดีขนาดบ้านเพิ่น <laughs> ผิดกับบ้านเฮาเลยเนาะ
แม่นไปดูแล้วมึงพี่น้องไป
อ่ะไปลุ้นนำเฮาเบิ่งยาวๆเนาะจ้ะว่าเฮาสิได้บ่มื้อนี้เห็ดเพาะ แต่ว่าเขามาเฮาก็เห็นรถจอดอยู่เนาะ
เงี้ยอยู่
ส่งสิหมานนี่ดอกพี่น้อง
รถหกเจ็ดคันอีโกงคันหนึ่ง
ไป ไปลุ้นนำเฮายาวๆเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องว่าเฮาสิได้บ่มื้อนี้ ภารกิจพิชิตเห็ดเพาะจ้ะโอ้ยพี่น้อง หาซอยกันเด้อจ้ะ มันสิเป็นดอกจังได เอาระวัง สองคนไผสิพ้อก่อนกันพี่น้องเอ้ย มามาหาซอยในเด้อ ให้โศกให้มันในเด้อเจ้าป่าเจ้าเขาโอ้ยขอพ่อเราเด้อพ่อเราเด้อ ดอกแรกแหกมันของข่อยดีนี่ปีนี้พี่น้อง เห็ดเพาะอีหลีนี่ ปะโถ นี่พี่น้องเอ้ย ดอกนี้น้อย แต่พอเราสามดอก สิเคลียร์ไปบริเวณนี่แล้วจ้ะเนี่ย มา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 เคลียร์นำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยให้พอเป็นหมู่เลยเด้อ โอ้ยดอกน้อยๆอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย น้อยโพดพี่น้อง วายเปียมีแต่เกียเพิ่น เต็มอยู่ อุ้ย อุ้ยนี่นี่นี่พ่ออีกแล้ว พ่ออีกแล้วจ้ะพ่ออีกแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้อง นี่ ว้ายอยู่ทางไหนอีกเนาะบ้านนี้พี่น้องเลย คอยเคลียร์ไปเนาะ ถ้าสั้นถ้าได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ได้เก็บแล้วเห็ดเพาะ โอ้ยเหี้ยหน่อยเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นปัดปัดปัด มันสิออกเองอยู่ตัวนี้เนาะ อืม อันนี้ก็น้อยอยู่น้ำสะออก อืม อุ้ยนี่ นี่นี่นี่พี่น้อง นี่อีกนี่อีก อุ้ย มีแต่ดอกหน่อยๆเต็มเลยจ้ะ น้องพี่ เบิ่งดูอันนี้ซับขึ้นมาหนึ่งหั่นน่ะ พี่อีกจ้ะพี่ พี่พี่พี่ อุ้ยพี่อีกพี่น้อง โอ้ยมาดีใจแท้เนาะบัดนี้ อุ้ย นี่อีก หาหาหาซอยกันพี่น้องหาซอยกัน พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งอีหยังนี่ซอยกัน ว้า ป๊าด โอ้ หนึ่งไข่ สอง โอ้ยอันนี้น้อย สาม โอ้ยอันนี้ก็น้อย โอ้น้อยซ้ำนี่ก็เอาไปก่อน โอ้ย รุ่นพี่น้องเอ้ยเปิดก้อนหินขึ้นพุ่นน่ะพุ่นน่ะ มันสิเอ้ย
แม่นสิเนี่ย
บ่เป็นคือผู้ลังคนเด้อ
โอ้ เอาแต่ว่าหนูน้อยก็หลายหลายเลยพี่น้องปะเต็มอยู่
ปกไว้ปกไว้ ปกไว้ใหญ่อยู่ดอกนะ
เนาะ
เห็นบ่ มือนี่เคลียร์บ่เศร้าเด้พี่น้อง มันไหลตัวเลี้ยงเคลียร์นี่
ปกไว้ปกไว้
ปกป้าดปก เคลียร์หน่อยนะ
มีแต่เสีย
อือ
เต้นน้อยเพิ่นหลายหลายหลาย
มึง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 โอ้ยนี่ขึ้นแล้วเอา
แน่
มาเด้อมาเคลียร์น้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มองเห็นโอ
ออกอีกแล้ว
้ยนะ
น้อย ใส่ โอ้เป็นด่างอยู่เอาบ่ได้เด้อเนาะ
บ่อุ้ย
โอ้ปกปกปก
ใหญ่อยู่ นี่ใหญ่เนี่ย เอามันนี่ปกไป
มาเพิ่นก็เคลียร์ไปเบิดแล้วเนี่ย
อืม นี่เด้นี่ นั่น เฮ
พูดเลย้ว่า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 เอามันเคลียร์อยู่เงาไหมเพีย
ย ใจเย็นใจเย็นค่อยไปพี่น้องว้า
ใช่ละ
ว้า
อืม
โอ้ย เงียบ
เอาพี่น้องพอได้เกียง
เนาะ
มือแรกแหกมันครับ บ้านได้กินน้ำมูจะเทีย
เชียร์ยาวๆเด้ออุ้ย เอาไหม
แค่กระป๋อมอ่ะ
ทับพี่นี่มันอีหลีเด้อ บ่ธรรมดาเลยปานมีเรดาร์พุ่นนี่ ลงหม่องใดถ้ามีน่ะได้โลด ผงลง
อ๋อหน่วยหน่อยไหม
หือ น่ะ
มันเป็นด่างอยู่
เอาอย่าไปเคลียร์อื่น เดี๋ยวมันก็ใหญ่ดอกฝนตกดี ซุ่ม เพิ่นย่างเก็บเอาบ่พี่น้อง ซ่อมเบิ่ง อืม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  อืม
โอ้แม่นอีหลีพี่น้องเนี่ย
วายอุ้ย
ใช่
อันน้อย
นั่น
อืมน้อยอีก
อืมนี่ก็น้อย
น้อยบ่เอาเที่ยวโคไปก่อน
ตกไป
โอ้ย
อืมนี่
เอาถุงถุงก็บ่เอาเด้อบานถุงก็บ่เอา
พอแล้วพี่น้องบ้านเนี่ยเกียร์ถือคือกัน
ถุงผู้ขายอยู่ไสนะ เอาหัวมันเที่ยวละเอาไปหั่นละ เที่ยวอยู่บ่ไกลดอก
ดกดกดกเนี่ยกกเนี่ย ต้องดกอยู่ นั่น
นั่นเด้ เฮ้
แม่นแน่เนาะ
วายเก็บเท่านั้น
ว่ะ
เก็บหินขึ้น เกี่ยแห้งบ่ได้พี่น้องย่านถือน้อยๆพวก นี่เป็นน้อยๆๆเย้ย เนาะอุ้ย แต่ว่าหม้องหันก็เคลียร์บ่ทันได้ดีเคลียร์ของเก่าก่อนเด้ออิหยังเนี่ยของแท้ติเนี่ย
บ่ได้เคลียร์ยากเลยพี่น้อง
โอ้ของแท้ของแท้ของแท้ตัวน่ะ
สาม
อยู่บริเวณหม้องเก่านี่ล่ะ ค่อยๆไปพี่น้องเด้อเห็นบ่นี่
ใจ
ว้ายบ่เห็น
เนี่ย <laughs> โอ้ยไก่ก้อนน้อยพวดเนาะ
ถมไว้ ดอกนึงอ่ะ อุ้ยนี่อันนึง
นั่น
ว้า
นี่ โอ้สอง
อุ้ย
สองพี่น้องสอง
ว้าวว้าวว้าวบัดนี้โอ้ ใส่อีกแล้วเถอะ
ยาตะกันแหละ
มึงนี่เพีย เห็นน้ำมาจัน นี่อีกโอ้ยพี่น้องเอ้ยมึงโพโพ เฮ้ยพี่พี่พี่อีกพี่อีก มันจะเห็นน้ำมาจันเนี่ย พี่อีก โอ้ย อุ้ย สองแล้วก็อีกอู้อยู่นี่สาม ปาดโถโถโถ พี่น้องมองเดียวเนี่ย มีแต่เม็ดใหญ่ๆพอ พอบ่ได้เคลียร์เลยฝนตกมือนี่ ขึ้นลอยมาเลย ว้าว
แม่นบ่พี่น้องเสีย
ปาด
ปวดอ่ะบ่หน่อยเด้เนี่ยเนาะ
โถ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 เดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้าเอาภาพจากบ้านนะไข่บอกใหญ่เป่งๆพี่น้อง
ปวดอ่ะ บ่แม่นไข่น้อยแล้วบ่
ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่เก็บเอานี่สิไข่หนึ่งสองไข่
นะสอง เยี่ยมบ่เคลียร์
พออีกพออีก
ไหน
นี่
อ๋อแม่นอีเดียพี่น้อง
หือ
ปวดอ่ะเบิ่งดูไข่
หือ
โอ้พี่พี่พี่น้องพ่ออีกแล้วเนี่ย ไข่น้อยไข่ใหญ่เนี่ย
หือ
โอ้นี่ไข่น้อยอุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
อุ
อือ้
ย
ห้าบาทเนี่ย
อุ้ย อุ้ยอันนี้เลี้ยงเป็นแถวเลี้ยงเป็นแถว อันแมงบงก็หลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ
เนาะ เปิดอาจารย์ยังบุง
เกี่ยวบ่เอาพี่น้องเอ้ยเราหงุดหลายนะคนเลย
โอ้ย โอ้ ย
อือ
อันนี้ไข่น้อย
ที่จังว่าเห็นนี่นี่บ่ เนี่ย เนี่ย เห็นบ่เนี่ย แมงบงหลายหลาย
หลายครับ
อืม
พออีกแล้ว โอ้ยใครไงอยู่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ดอกซ้ำนี่
เปีย พออีกแล้ว เปิดก้อนหินออกพี่น้อง
ก้อนหินเลย เออ
งานโอ้อันนี้หน่อยเนาะ
แม่ก็เอารถ <laughs> แต่เก่งบ่แม่น
ว้า โอ้ ตัวเจ้าของ
อือ
ไปเลย
พี่
อืมพี่น้องเอ้ยปวด
เอารถดอกเนี่ย
มา
ใหญ่เติบอยู่
ทับไป
อะไรพี่ก็พี่น้อง คมไรครับพี่ข่อย อุ้ย เห็นน้ำบ่จ้ะ
มันก็แม่นเนาะ
แม่น พูด
พี่อันนึงเดี๋ยวพี่น้อง
โอ้ดีเนาะฝนตกใส่เนี่ย
เห็น
ซอยเขาได้หลายเติบเลยเด้นี่เจ้าของเคลียร์ขึ้นบ่
ใช่ละ ว้า
ห่วย
ว้ายแม่นยี่นี่เคลียร์แล้วบ่เห็น
โอ้
โอ้ขนาดสี่ตาด้วยเนี่ย
ตายแล้ว ลองเลยเบิ่งไข่เบิ่งไข่ ทุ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 เอาทั้งบุญกับพ่อทั้งบุญ
เก้าสิบพอดี
บาดหัวทวนพี่น้องเด้อ เพีย เอาซักหัวขวมเฮ้ย มึงรู้จังว่า เฮ้ยทั้งนั้นกับพ่อทั้งนั้นเอาเอาคักๆเลยเถาเอาคักๆทั้งนั้นเลยพี่น้องอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละแต่ว่าต่างคนกับทางเอาก่อนตอนนี้ มึงเพีย นี่ เอากระเพาะคือกันเนาะ พี่น้องเอ้ย มาเฝ้ากับบ่ได้เด้พี่น้อง เห็ดพอเนาะพุ่นน่ะ โทษโทษ สี่ละพี่น้องอยู่พี่อีก เฮีย ไข่ไงดีแท้ หันตั้งเทียกระหลอกกับของคือกันละ อือ เปิดหินขึ้นนะจ๊ะเนี่ย ด่างน้อยๆก็หลายหลายป่ะมึงเนี่ย ป่ะ โอ้ ปลุกไว้จ้ะพี่น้องมามาลุ่นเปิดหินเนี่ยน้ำกันจ้ะนะ อุ้ย เพียพี่น้อง อันนี้น้อยอยู่ น้อยซ้ำนี่ก็เอาแล้วเนาะ นี่อีก ป่ะเบิ่งเนี่ย ตัวน้อยๆนั่นน่ะ หลายอยู่ เห็ดกำลังออก ทมไว้เอาเนี่ย เอาเห็นปกไว้คือเก่า เนาะ โอ้ยขาวเลยเนาะ
ขาวจานชาม
โอ้
กระด้างแกงเสียบเลยพี่น้อง
นี่
สิ
แม่นบ่
แมนอยู่
เม็ดน้อย
ได้ต้องเลยดิ โอ้หดบก
กำลังออก หลายๆทั้งวงพี่น้องเอ้ยผู้ใดย่านนะโอ้ยร้อนแท้ พี่น้องพ่ออีกแล้วจ้ะนะ อันนี้อีกดอกนึง อุ้ยไข่หมด นี่อีกดอกนึง อุ้ยอยู่นี่อีกดอกนึง สามดอกนึงเนี่ย อีกสองดอกจ้ะเนี่ย โอ้ สาม <laughs> อยู่ไต่กัน ดอกน้อยหลายพี่น้อง
ออกอีกแล้ว สองไข่ อืมอืม ใส่โอ้ <laughs> โอ้ยมันจะรีอยู่เล็กๆขึ้นเนาะอืมอืมนี่ไข่หน่อย แวบเถอะ
หน่อยนะ
โอ้แต่ไข่หน่อย
ไว้ อืม ไข่ท่านยังไง
เนาะ
แต่ก็ต้องเอาแล้วมันสิแบบ
แตกแล้วดิ
มึงไข่เยอะไง ปุ่นอ่ะ คือเตรียมสิกินแล้ว อีกไข่หนึ่ง ไข่นี่ไข่หน่อย โอ้ยหยังกินมากองไว้จังซี่
โอ้ย เสียดายเนาะ
ไม่กินคือติ
แม่น
เอาคือเก่าแล้วเถอะ
กินคือยังพอก็กินแล้วเฮ็ดจังได๋มันพอแล้วเด้ มันมีแต่อันน้อยเนาะ
แบบตินะ
แบบ
แบบเบิดอืม
หาถือผลยังแบบ
อืม
นี่ แม่นบ่แม่นเนี่ยเนาะ
แม่น
<laughs> ดีอยู่ใกล้ๆกันนึงพี่น้อง
น้ำมันนี่ละ ไอ้นี่นะเถอะ
อืมมึงนี่เป็นเอ้า
โอ้ย
มันไปต้องดีอยู่
น้ำซอออกเด้
กดมาก่อน พี่น้อง นี่แม่นบ่เนี่ยเอาแม่นอยู่ <laughs> อ้าวอันนี้ก็แบบอีกแล้ว แต่อีกอันหนึ่ง
มันสอง
กิ้งกิ้งกือกินแล้วโอ้นี่อันหนึ่ง
อืม
โอ้ยหน่อยหน่อยมันนี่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 
อืม
โอ้พี่จะเป็นหน่วยไง
อืม
ตัวน่ะ
คอยเก็บคอยเล่มไปนี่ก็ได้หลายดอก
เนาะ
ซ้ำนี่ก็ฟินแห้งแล้ว
พออีกแล้วพี่น้องหนึ่ง สอง สาม สี่
อหย่างขึ้นนำสามที่แล้ว
ห้า หก เจ็ด
จ้ะ
แปด เก้า สิบ
พอดีสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
โอ้ยถ้าพอแต่ละหมองซ้ำนี่ไข่ละ
เนาะ
เห็นน้ำบ่
ดูพี่น้อง
เห็นน้ำบ่เห็นน้ำบ่จ้ะ จากไข่เถอะโอ้ย
นี่
เสียง เสียงมาหลายจ้ะ
นิดหน่อยไหม
โอ้ย เลี้ยงแถวเลยจ้ะ เลี้ยงไข่หน่อยมันจะหลายหลาย เดี๋ยวถมไปละ โอ้เลยเนาะ ฝนตกมื้อวานนี่แสดงว่าตกแห้งขนาด
เอา
โอ้
พี่น้อง
ปาดไข่ใหญ่
นี่ใครนึกกินคือกิน
นี่อีกไข่หนึ่ง
ใส่ โอ้
อยู่นี่ละ
โอ้อยู่ใกล้ๆกันยังบ่เห็นอยู่
อืม โอ้ยเบิ่งเป็นได้จังซี่ล่ะจ้ะนี่ก็
เนี่ยเดี๋ยวพี่น้อง
กำลังสิเกิดเห็ดก็ได้
เนาะ
นี่เอาได้อยู่วะ
โอ้ได้อยู่ซ้ำเนี่ย
มันนี่โปกไว้ซั่นน่ะ ถอนไม่เลยพี่น้องไม่ปก โอ้พี่ดอกไง พี่
โอ้นั่น
เชียร์เบิ่งดู มาเทียบนี่มู พี่
อืมพอเขาหน่อย
อืม ไข่หน่อยละลายพี่น้องเอ้ย
ขาทันทัน
เก็บอีกตัวนี่ดอกมันห้อยคนเหยียบเด้อ นี่ ห้อยคนเหยียบบ่
อ๋อ เป็นแต่เหยียบลงมาทีเหยียบก้อนหินนะมั้งเดียง
โอ้แต่ว่าเสียนตัว
โอ้โห
เต็มเลย อือ
โอ้ยโอ้ย
เอาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ถึงช่วงท้ายของเราเราจะมือนี่โอ้ย เสาเก็บเห็ดแล้วก็ย่านนะพี่น้องเอ้ยคนชิงลุก
หลายเตยอยู่พี่น้อง
แมงบงหลายหลายพี่น้องเอ้ย
สิบสองโลอยู่บ่
อยู่เทิงโคกนะ ถ้าผู้ใดย่านแมงบงนี่เออเตรียมยามากินน้ำโรดจ้าเนี่ยไข่แตกแท้ๆยายว่าก็เตรียมยาพารามาน้ำเพื่อกันละย่านไข่
มือแรกแหกมันพี่น้อง
เบิ่งเห็ดเผาะของเฮาพี่น้องเอ้ยพ่อ มือแรกกับมันละเด้อจ้ะนี่เด้อพุ่นนะ พุ่นนะ ได้อยู่ดอกจักโลเนาะ ถึงบ่โลนึงนี่พี่น้อง พี่น้องซอยวัดเบิ่งดูนี่โลนึงถึงบ่ <laughs> จ้ะ สองคนก็ได้อันนี้ก็เป็นอีหลอกไว้ถ้าแกงไส้เนาะจ้ะเนี่ย ก็ได้แกงไส้แซ่บๆ กินน้ำกันนะจ้ะ <laughs> แกงเห็ดเผาะ
เนาะ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะจ้ะเนี่ย คลิปแรกของเฮาในการเก็บเห็ดเผาะพี่น้อง
แม่น
ออกแล้วเด้อจ้ะพิกัดกับพี่ละจ้ะทั้ง บ้านหัวนาคำบ่อทองพี่ละจ้ะไกลอยู่ ยายบาดแล่นเข้ามานี่ก็ประมาณสามสิบกิโลพุ่นละจ้ะ จากบ้านมาเนาะสามสิบกิโลไปกลับก็สิตกไปเจ็ดสิบ
แม่น
พุ่นละจ้ะ เจ็ดสิบกิโลพุ่นละวะ
เนาะ
<laughs> ไปกลับอ่ะจ้ะจากบ้านมาเนาะ จากผู้ใดฮู้จักโคกฮู้จักหมองออกก็พอได้กินอยู่ดอกจ้าเนี่ยทั้งนี้ก็ได้ มันก็ยังบ่ออกทั่วไปเนาะมันก็สิออกเป็นหม่องๆไปจ้ะ ตามที่ถามเพิ่นในพื้นที่นี่เนาะเฮาซุ่มมาเฮาก็เลยมาถือกหม่องพอดีพี่น้อง คนก็ยังบ่ทันได้ขึ้นหลาย เออหม่องเนี่ยคนยังบ่ทันได้ขึ้นหลาย เข้ามาก็แม่นพ่อเลยก็แม่นหมานเลยจ้ะเนี่ย
แม่น จังเศร้าๆเนาะ
ค่ะ จังไดก็ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยจ้ะ เลยก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคนเด้อจ้ะ
แม่น
เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะว่าเฮาสิพาไปบุกไปลุยไปเฮ็ดอีหยังทางใดนะจ้ะพี่น้องสิสุขสิมันคือจังสี่บ่เนาะจ้ะ <laughs> มื้อต่อไปนะจ้ะเนาะ เห็ดน่ะมันออกหลายอยู่จ้ะแต่ว่ามันกำลังออกแล้วก็เป็นน้อยๆอยู่
แม่น
จ้ะสิ อีกจัก สิได้เก็บอีกโดนอยู่เป็นอาทิตย์พุ่นละจ้ะเนี่ยเห็ดน่ะซ่อมเบิ่งถ้ามันบ่แวบบ่นั่นก่อน
แม่น
ก่อนถ้าฝนตกมาเรื่อยๆนะจ้ะ จ้ะ ก็คลิปนี้ก็ เฮาสองคนก็สิกลับบ้านแล้วจ้ะ
ฝากขึ้นมาเนาะ
<laughs> หนทางก็ไกลนะจ๊ะ จังไดก็ขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าคลิปหน้ามือใหม่กับคลิปใหม่ๆนะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มานมานมานได้สองกระตาผลได้จ้านี่เด้อเห็ดเผาะ